วัสดีครับกลับพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับ วันนี้ก็มาขอ พี่ๆเพื่อนท่านใดที่เก็บวัตถุมงคลสายหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโคสิตารามนะครับ รูปนี้จะเป็นรูปถ่ายปี หกสอง นะครับ เป็นรูปถ่ายนั่งเต็มองค์หลังจีวร ง่ายๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่เก็บอยู่นะครับ ผมก็ทำคลิป YouTube ไว้ให้แล้วนะครับว่าที่แท้เก๊ยังไงนะครับ พี่ๆท่านใดที่อยากเข้าร่วมศึกษานะครับ ก็เข้ามากดที่ตามที่เพจผมได้เลย รองบารมีหลวงปู่ทิม เอฟ ซี นะครับ นี่คือเป็นภาพถ่ายอีกหนึ่งรูปที่ มีมิติที่สวยนะครับ ถือว่าสวยมากเลย แล้วก็เป็นรูปถ่ายที่เป็นหน้าหลวงพ่อแบบเต็มองค์นะครับนี่ครับนั่งเต็มองค์นะครับนี่นั่งนั่งเต็มองค์นะครับ อันนี้ออกปีปอนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง รุ่นศรัทธาบารมีนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ เช่ามาแล้วก็เก๊กันหลายๆคนนะครับ เพราะว่าจุดตำหนิจุดใจตังบางคนก็ไม่รู้นะครับ ท่านใดจะรู้ศึกษาก็พิมพ์ใน Google ได้เลยพิมพ์คำว่ารองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี แล้วก็เข้ามาศึกษาได้นะครับ วันนี้ผมก็ เป็นแนวทางให้นะครับนะเป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ศึกษาอยู่สายนี้นะครับ ก็เข้ามาเป็นพี่น้องกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำวันนี้ผมเชื่อว่าเป็น อนุสรณ์ไว้ให้ได้นะครับ และหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เป็นนะครับ แล้วก็ศึกษายังไม่ถูกวิธีนะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ผมก็อยากให้เป็นแนวทางเล่นกันแบบมาตรฐานนะครับ นี่คือรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโคสิตาราม เป็นรูปถ่ายย้อนยุคยอดนิยม และนี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ เป็นชุดกรรมการนี่ครับนี่ชุดกรรมการ อ่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับท่านพี่ท่านใดที่กดตามทางช่อง YouTube ผมนะครับ นี่คือกล่องทำเดิมๆจากวัดเลยนะครับ เป็นชุดกรรมการนะครับ สร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยมาก เป็นสร้างน้อยมาก ถือว่าเป็น พี่ๆท่านใดที่มีอยู่ก็ไม่ค่อยพบเจอนะ เพราะว่าน้อยมีน้อยมาก แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะครับที่เข้ามานะครับในในเพจผมหรือช่อง YouTube ผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ เอ่อสิบหกพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้คลิปหนึ่งวันนี้ ฝากกดติดตามด้วยวันนี้วันที่สิบห้าเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวผมจะทำให้คลิปหนึ่งแล้วก็ให้พี่เพื่อนๆถ่ายและแจกกิจกรรมทั้งหมดสิบรายการเพื่อฉลองนะครับ ฉลองนะครับก็ฉลองในเพจผมแล้วก็ช่อง YouTube ผมมีสมาชิกติดตามประมาณ สองหมื่น กว่าท่าน แล้วก็ Facebook นะครับเพจ แปดหมื่น กว่าท่านอ่า แปด แปดพัน กว่าท่าน แล้วก็ เอ่อทางเพจอีกประมาณหมื่นกว่าท่านนะครับ ก็จะแจกให้ท่านใดที่กดติดตามทางช่อง YouTube ผมวันนี้นะ กดติดตามกดกันทั้งหมดแล้วกด นะครับ กดให้หมดเลยนะครับถ้าพี่จะไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับก็ฝากไปด้วย วันนี้ผมก็เอารูปถ่าย ดีๆนะครับนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รุ่นศรัทธาบารมีครับในรุ่นนี้เลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มากมายประสบการณ์หลาย ๆ ท่านที่เข้ามาติดตามผมก็จะรู้ว่ารูปถ่ายบานเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรูปที่มีหลังจีวรนะครับเป็นหลังจีวรและปั๊มยันดวงเสาวรีนะครับ ง่าย ๆ เลยนะครับ ถือว่าสวย สวยสวยมากๆนะครับสวยมากๆนะครับนี่เลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่อง YouTube ผม ที่ที่ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบารมีหลวงพ่อให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนารวยๆเฮงๆขึ้นไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปให้หนึ่งคลิป พี่ๆไทยที่จะติดตามทางช่อง YouTube ผมแล้ว รีบกลับมาคอมเมนต์กันนะครับ คอมเมนต์ดีๆนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยถ้าท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ ผมจะไม่แจกให้ และท่านใดที่ไม่กดติดตามเลยนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ ถ้าถูกอย่ามาเสียใจทีหลังนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ให้รางวัลนะครับ วันนี้ทั้งหมด สิบ รายการ โอเคนะครับ สวัสดีครับ